ด่วนน้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น สิงหาคมถึงกันยายนนี้เตรียมพร้อมรับมือ ประสานพื้นที่กระทบพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พิพรลุกลาชัยทาง Facebook วันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่ที่น้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ในช่วงเดือนนี้สิงหาคมถึงกันยายน และเตรียมความพร้อมประสานพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ และแนวโน้มฝนในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปรับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากข้อมูลสถานการณ์น้ำจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ รองนายกรัฐมนตรีประเสริฐ สั่งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่รับฟังความต้องการเพิ่มเติมของ 4 จังหวัดริมน้ำโขง เตรียมรับมือสถานการณ์น้ำโขงที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ในช่วงสิงหาคมถึงกันยายนนี้นะครับ โดยเมื่อวานนี้ 1 สิงหาคม 68 นายประเสริฐ จันทร์รวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือกนช.เปิดเผยว่ารัฐบาลมีความห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงในช่วงฤดูฝนในปีนี้นะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในริมฝั่งแม่น้ำโขง จึงได้สั่งการให้จัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวนะครับ ในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยริมฝั่งแม่น้ำโขง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดหนองคาย ตั้งแต่ 13 กรกฎาคม 68 ที่ผ่านมานะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำล่วงหน้า และบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ โดยในช่วงที่ผ่านมาได้มีสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำริมฝั่งแม่น้ำโขงในบางพื้นที่ของจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ และนครพนม ซึ่งศูนย์ส่วนหน้าได้บูรณาการความร่วมมือเพื่อคลี่คลายสถานการณ์อย่างเต็มที่นะครับ ทั้งนี้จากการคาดการณ์ว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้ง จากการระบายน้ำเพิ่มขึ้นของเขื่อนในสปป.ลาว เนื่องจากได้รับอิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภาในช่วงที่ผ่านมา รวมถึงปริมาณฝนในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน จึงมีการสั่งการให้ ดร.สุรศรี กิตติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.ลงพื้นที่ตรวจราชการ เพื่อติดตามสถานการณ์ รับฟังปัญหาและอุปสรรค และความต้องการรับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากรัฐบาลของ 4 จังหวัดริมฝั่งแม่น้ำโขง ได้แก่จังหวัดนครพนม จังหวัดหนองคาย มุกดาหาร และบึงกาฬ พร้อมทั้งในวันนี้ 2 สิงหาคม 2568 จะมีการประชุมคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าชั่วคราว ในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยริมฝั่งแม่น้ำโขง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อรับฟังสถานการณ์ล่าสุดจากแต่ละจังหวัด รวมถึงร่วมกันวางแผน เตรียมพร้อมรับมืออย่างรอบด้าน เพื่อลดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนให้ได้มากที่สุด ขอบคุณที่มาจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เดมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนกันนะครับ จะเริ่มจาก 18 นาฬิกา 2 สิงหาคม พระนครศรีอยุธยา 2.1 กรุงเทพมหานคร 0.7 พิษณุโลก 2.3 นครไทย 1.6 บ้านสวน 1.4 อุตรดิตถ์ 0.8 แพร่ 1.4 วังชิ้น 1.1 บ้านโอย 1 2 3.1 เทศบาลเมืองน่าน 6.2 งาว 0.8 เชียงใหม่ 3.9 ขุนยวม 2.3 แม่แจ่ม 0.6 เชียงดาว 1.2 เชียงคำ 2 พาน 0.7 เชียงราย 2.5 บ้านแม่อายหลวง 1.2 ท่าขี้เหล็ก 1.2 เวียงจันทน์ 1.6 สร้างคอม 4.4 พรเจริญ 3 สุราษฎร์ธานี 5.2 ตะกั่วป่า 1 นครศรีธรรมราช 1.4 ตรัง 2.8 หาดใหญ่ 1.1 ต่อไปจะพาไปดู การพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 2-3 สิงหาคม 2568 กันนะครับ ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ประเทศไทยตอนบน ฝนยังคงน้อยอยู่นะครับ สาเหตุจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังลง ถึงแม้ว่าจะพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยก็ตามนะครับ เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบน และอ่าวตังเกีย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังลงทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงเช่นกันนะครับ บริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันนะครับ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 2-3 สิงหาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากอุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 35-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ส่วนมากสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ